สวัสดีครับ เพื่อนๆถามมา ปรับไฟหน้า รถสูงต่ำซ้ายขวาอย่างไร เริ่มด้วยนี่ครับ ไขควง ผมซื้อมาเป็น2คูณ300ก็คือยาวประมาณ1ฟุต ปากแฉกเล็ก ไปตรงนี้ ที่ไฟหน้านะครับ นี่เห็นไหมครับ จะมี up down up กับ down คือตรงนี้ทิ่มลงไปในรูนี้ลึกครับทำไมต้องใช้ไขควงยาวเพราะอย่างนี้ครับลึก โฟกัสนะจะเธอ แย่ไปยาวเลยครับนี่ แล้วก็ปรับ ซ้ายขวาคือตรงนี้เอ้ยไม่ใช่บนล่างคืออันนี้มันมี up down ตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนซ้ายขวา แย่เข้าตรงนี้ครับเฉียงเฉียงเข้าไป นี่ซ้ายขวาครับมีสัญลักษณ์บอกเหมือนกัน สัญลักษณ์บอกเหมือนกัน ผมจะเอาผ้าดำ คลุมไฟหน้าข้างหนึ่ง เพื่อจะไปปรับข้างนู้น เสร็จแล้วก็ผ้าย้ายผ้าดำข้างนู้นย้ายมาปรับฝั่งนี้เวลาปรับจริงๆมันก็ต้องมีพื้นที่มีอะไรกำแพงขาวๆส่องระยะไกลๆนะครับ แล้วก็ ปรับให้อย่าไปแยงตาคนอื่นนะครับ เอาแค่ระดับป้ายทะเบียนหรือว่าใต้ขอบท้ายเขาก็พอนะครับแต่เดี๋ยวไฟสูงไฟต่ำของ Matrix เนี่ย มันจะปรับความสูงต่ำเอง ส่วนไฟสูงนี่เขาก็ auto high beam เขาก็ทำงานของเขาเอง เอาแล้วนะเข้าใจแล้วนะครับ ขอบคุณครับ